สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดสาเหตุเสียชีวิต ปิดตำนานตลก ดังอาฉีเสียงหล่อ เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2568 มีรายงานวงการบันเทิงเศร้า อาฉีเสียงหล่อ เสียชีวิตแล้ว เจ้าของวลีเด็ด บัดซบจังเลย ซึ่งก่อนหน้านี้อาฉีเสียงหล่อเคยเป็นตลกแถวหน้าของเมืองไทย แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไป อาชีพตลกก็จางไปจนเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวออกมาชี้แจงผ่านรายการดัง เผยความรู้สึกหลังธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ สุดท้ายไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งล่าสุดเรื่องนี้เพจ Facebook ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว โพสต์ภาพรถกู้ภัยไปจอดอยู่หน้าร้านอาหารของอาฉีเสียงหล่อ พร้อมข้อความ ปิดตำนานอาฉีเสียงหล่อ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความเสียใจจำนวนมาก ขณะที่ทางเพจตลกย้อนยุค ได้โพสต์แจ้งข่าวว่าเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน วันนี้วันที่ 16 เมษายน 2568 เวลา 21 นาฬิกา ณ ร้านอาหารของตัวเองที่วังน้ำเขียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ